ตำแหน่งรองรับเขายังไงบ้าง อันนี้
ก็ ก็ตามที่ เรากำลังเร่งรัดเรื่องตำแหน่ง เรื่องรายได้ ค่าตอบแทนทั้งหมดเลยเนี่ย โดย กฎหมายข้าราชการของกระทรวงสาธารณสุขนะครับเป็นกฎหมายที่เราเร่งรัดกันเมื่อกี้ก็ มีการพูดคุยวิพากษ์วิจารณ์กัน คิดว่าในสัปดาห์หน้าจะเสร็จ นะแล้วส่งไปคณะ รัฐมนตรีพิจารณานะครับให้คณะรัฐมนตรีพิจารณาก็สุดแท้แต่จะลงเวียนวาระไปไหน เพราะไปถึงสำนักเลขา ครม.เลขาก็จะถามความเห็นของหน่วยงานอื่นๆประกอบนะครับ ก็จะได้พิจารณาพิจารณา ตำแหน่งหรือรายได้ต่างๆก็จะอยู่ในนั้นแหละนะครับจะคิดให้ทั้งหมดเลย ว่าเราจะคิดเป็น เป็นตำแหน่งสองตำแหน่งในที่ประชุมตั้งแต่เริ่มแรกเลยคงไม่ได้นะครับขอให้เป็น ภาพรวมไปคิดร่วมกัน แล้วก็มีอีกฉบับหนึ่งคือพรบอสมก็จะไปพร้อมๆกันนะครับในสัปดาห์หน้านะครับในเรื่องของการเร่งรัดภาพรวมภาพรวมบุคลากรทางการแพทย์และพรบอสมมันเกี่ยวข้องกับอะไรอีก มันเกี่ยวข้องกับโรคไม่ติดต่อ ครับ โรคไม่ติดต่อเมื่อวานนี้ก็ได้นำไป แจ้งในที่ประชุมของ สำนักงาน หลักประกันสุขภาพแห่งชาตินะครับว่าในเรื่องของการเพิ่มขีดความสามารถของอสม ในเรื่องของปฐมภูมิและก็ในเรื่องของการดูแลช่วยเหลือ ให้เกิด เอ็น ซี ดี น้อยลงนะเพราะ เอ็น ซี ดี วันนี้ มี รายงาน ของสภาพัฒนาเศรษฐกิจสังคมแห่งชาติเข้าที่ประชุมคณะรัฐมนตรี นายกรัฐมนตรีก็สั่งการ ให้กระทรวงสาธารณสุข ไปดำเนินการหาทางที่จะลด ผู้คนที่เจ็บป่วยด้วย เอ็น ซี ดี นะครับ เอ็น ซี ดี ก็ โรคไม่ติดต่อ ตรงนี้ก็ตรงกันเลยนะตรงกันกับที่เรา ตั้งใจไว้ ก็ตรงกับเรื่องของสภาพัฒนาเศรษฐกิจสังคมแห่งชาติเขา มีข้อ คิดเห็นหรือมี paper เข้าไปในครม.ก็ก็ตรงกันนะครับเราก็ไม่ได้ช้าแล้ว และในส่วนของ Care Given ผมเรียกชื่อ
Giver
เออ Caregiver เมื่อวานนี้ สปสช.ก็ นำเรื่องนี้เข้ามานะครับเบื้องต้นก็จะผลิต caregiver ประมาณ ห้าหมื่น ขึ้น ห้าหมื่น คน ก็อีกส่วนหนึ่ง แต่ตรงนี้ไม่ใช่เป็นข้าราชการนะครับก็เลยไม่ได้เอาเข้าครม.จะเอาเข้าครม.แยกต่างหากเพราะว่า ขอขอให้มีมติเมื่อวานนี้ให้เอา จากอสม.เป็นทางเลือกเข้ามาอัปเกรดตรงนี้นะครับแต่ถ้าถ้าไม่มี ก็ลูกหลานอสม.หรือ ทั่วไปนะครับเป็นระดับระดับไปก็ แต่ให้ เราเนี่ยให้ความสำคัญกับ ในส่วนของความหลากหลายคืออสม.ทุกคนเรามีอยู่แล้วนะครับเติมอาวุธ อาวุธคือความรู้นะครับความรู้แล้วก็เครื่องมือบ้างเล็กน้อยนะฮะถ้าเป็นไปได้ถ้าดูแล้วมันมีงบประมาณตรงไหนก็พยายามจะผลักเข้าไปตรงนั้น เมื่อเราลด ค่าใช้จ่ายตรงนี้ได้เยอะๆนะครับก็ควรที่จะผลักค่าใช้จ่ายที่ลดได้ตรงนั้นเนี่ยมาเป็นรางวัลเขาบ้างจะเป็นรางวัลอย่างไร ก็กฎหมายอสม.เขาก็พยายามหาทางเขียนเพื่อกฎ ให้สามารถรับกันได้นะครับ ก็วันนี้ในที่ประชุมกระทรวงนี้ก็ยังมีเรื่องของ โลคาร์บ คือ คาร์โบไฮเดรต low carbohydrate
อ๋อ low carb
อย่าให้ปริมาณมันมากเกินกว่าความจำเป็นของร่างกาย
แป้ง
นั่นแหละ โรคภัยไข้เจ็บโรค เอ็น ซี ดี มันก็จะมาจากตรงนั้นน่ะก็วนเวียนกันอยู่ตรงนี้นะครับ
ท่านคะอย่างการเพิ่ม caregiver เราจะใช้งบประมาณจากตรงไหนอะคะ
ก็ มันเริ่มต้นที่สปสช.ก็มันก็มีหมวดของ การป้องกัน ป้องกันสุขภาพมีเงินอยู่ก้อนหนึ่งที่สามารถ นำไปใช้จ่ายเรื่องของความการป้องกัน เดิมทีเดียวพวกองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเขาใช้กันใช้ไม่หมด เราก็เลยจะช่วย บริหาร ส่วนนี้ให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุด
ท่านคะแต่ว่ามีอย่างเมื่อวานที่เขามายื่นกันนะคะว่าโรงพยาบาลยังประสบปัญหาเรื่องงบงบประมาณเรื่องเงินอยู่อะค่ะแล้วอยากให้เอางบจากกองทุนอื่นมาค่ะ
อันอันนี้อันนี้ก็ไม่ต้องห่วงนะครับก็เป็นหน้าที่ของเรา ผู้บริหารทุกคนก็ช่วยกันอยู่แล้วว่ามันจะต้องไปทำตรงไหนอย่างไรแต่ว่าผมไปเล่าให้ ท่านฟังหมดก็เดี๋ยวก็ตามกันขวักไขว่ไม่ไหวเพราะว่าบางทีไปที่เราขอไปมันอาจจะไม่ได้แต่เราก็ต้องหาจนได้นะครับอย่าไปอย่าไปซีเรียสอย่าไปเป็นห่วงแทนพวกเรานะครับเราก็เป็นทุกข์นอนไม่หลับอยู่แล้ว ครับ
ท่านท่านคะแต่ว่า
เราก็จะไม่นอนไม่หลับเพราะว่า
ค่ะ
ข่าวเขียนอยู่หน้าแล้วตามเอาเงินไหนยังไงก็เราก็ตอบไม่ได้เงินไหนแต่เราก็หาจนได้
ใช่ค่ะแต่ว่ามันมีข่าวว่า
แล้วเราก็พยายามหาเงินเพิ่ม แล้วก็พยายามลดค่าใช้จ่ายให้ได้แต่ไม่ใช่ลดว่าคนป่วยแล้วเราไม่จ่ายกันนะเราจ่ายแต่ว่าเราจะ เรารู้ว่ามันเกิดจากการบริโภคของคน เราก็จะทำเรื่องนี้ เราจะบริโภคยังไงให้มันไม่เป็นปัญหากับโรคกับการเป็นโรค เราคิดว่าทำได้ เพราะเรามีคนอยู่แล้วก็มีอสมไว้ทำไมตั้งล้านคน ถ้าไม่ให้ ความสำคัญกับเขา
แล้วโรงพยาบาลขาดสภาพคล่องอะคะต้องมีการแก้ปัญหาหรือว่ามีการพูดถึงในที่ประชุมไหมคะ
โอ้ยไม่ขาดนานหรอกเดี๋ยวก็ต้องทำจนได้แหละนะอย่าอย่าอย่าห่วงเพราะผมรู้แล้วก็เราก็ทำแล้วแต่เราไม่อยากบอกสื่อมวลชนเดี๋ยวจะเป็นทุกข์แทนเรามากเกินไป
ท่านผลิต caregiver ห้าหมื่นนี้ภายในกี่ปีอะคะ
ก็มัน มันไม่ไม่นานอ่ะแล้วก็ อย่าง caregiver ผู้ช่วยพยาบาลเนี่ยท่านปลัดก็รับแล้วว่าไม่ต้อง อพยพไปเรียนที่นู่นที่นี่จังหวัดใครจังหวัดมันคัดเลือกคนในนั้นแหละนะครับให้ ให้อยู่ใกล้ บ้านเรือนญาติพี่น้องอยู่อย่างมีความสุขนะครับ
แล้วเรามีครูพยาบาลที่จะไปสอนได้ทุกจังหวัดไหมคะ
ครูพยาบาลก็ถามอย่างนี้จะไปตอบได้ไงใช่ไหมอยู่ตรงไหนก็ก็มันต้องมีอ่ะต้องมีก็ต้องหาจนได้ ใช่ไหมครับไม่รู้ที่ไหนเกษียณหรือเท่าไหร่บางทีคนส่วนใหญ่ อยู่กรุงเทพกันเนี่ยแล้วก็มีจำนวนมากแล้วก็ ถ้าเขาต้องไปสอน จังหวัดอื่นก็ต้องเพิ่มเติมค่าใช้จ่ายค่าอะไรให้เขานะครับอันนี้ผมตอบแทนไม่ได้หรอก
ท่านครับเรื่องร่างพรบสุขภาพจิตมีความคืบหน้ายังไงบ้างครับ
ก็เรื่องกองทุนยังเถียงถกเถียงกันเรื่องกองทุน
ครับ
เพราะว่า พอได้ ได้เงินมาแล้วก็จะมีปัญหาต้อง ชี้แจงหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของเงินเรื่องของ กระทรวงคลังหรือหน่วยงานตรวจสอบอะไรต่างๆยังไงต้องให้เห็นชอบด้วยมันจะไม่ไม่จบที่เรา
ครับ
นะครับก็ก็ขอทำให้มันเรียบร้อย
กังวลเรื่องความซ้ำซ้อนของการดำเนินงานของกองทุนใช่ไหมฮะหรือว่า
เราไม่ใช่กังวลความซ้ำซ้อนอ่ะเราไม่รู้ว่ามันจะไปทำให้มันไปสะดุดวันข้างหน้าหรือไม่ก็ทำให้มันเรียบร้อยก่อนนะครับถามผู้คนผู้รู้
ครับ ครับ ครับ
แล้วบางครั้งเห็นไหมบางเรื่องที่เราส่งไปเข้าครม.เนี่ยมันเข้าครม.ไม่ได้ทีเพราะมันไปติดขัดกับหน่วยงานอื่นที่เขา เขา เห็นว่ามันเป็นปัญหากับกับคนอื่นเขาเป็นเรื่องของเทคนิค
ครับ
ในการบริหารการทำงาน
ครับ
ของระเบียบกฎหมายด้วยนะครับ
ครับ แล้วเท่าที่รับฟังความเห็นเห็นมีข้อกังวลว่ากลัวว่าอ่าพรบสุขภาพจิตจะเฮโลไปในเรื่องของการบำบัดยาเสพติดอย่างเดียว ภาคประชาชนเขากลัวว่าจะไม่จะละเลยในเรื่องของการสร้างสุขภาวะแบบนี้ครับ เหมือนจะไปเน้นยาเสพติดอันนี้ท่านจะ balance ยังไง
ก็ก็บางคนเขาก็บอกว่าเอายาเสพติดไปร่วมด้วยกลัวจะไม่ได้ดูยาเสพติดเพราะยาเสพติดมันมีโรคอื่นปนเข้าไปด้วยมันก็ห่วงไปหมดนะครับ
ครับ
นะครับห่วงคนนู้นก็ห่วงนี่คนนี้ก็ห่วงโน่นพอดีกันนะครับเป็นหน้าที่ของพวกเราที่เราจะต้องทำให้ความห่วงนั้นมันหมดไป
ครับ
ครับให้มันเริ่มใหม่
ครับทีนี้ขั้นตอนหลังวันที่แปดที่จะจบการรับฟังความคิดเห็นนี้จะไปยังไงต่อครับจะร่างนี้จะไปสู่ขั้นตอนไหนต่อครับผม
ของของ กรม
ครับ
สุขภาพจิตใช่ไหม
ครับครับใช่ครับ
ยังยังต้องไปหน่วยหน่วยงาน ครับยังไม่จบ
ครับ
ต้องมีขั้นตอนอีกนิดหน่อย
ครับ
ขั้นตอนกฎหมายประมวลความเห็นเอาความเห็นต่างๆเหล่านั้นเนี่ยมันขัดแย้งกันมากไหมถ้าขัดแย้งกันมากก็ต้องไปคิดใหม่
อืมครับ
มันมีเรื่องใหม่อีกเรื่องหนึ่งเนี่ยเดี๋ยวบอกดีไหมเนี่ย
บอกบอกเลยค่ะ
บอกครับ
นะ เมื่อวานนี้ก็มาประชุมกันเรื่องของมะเร็ง มะเร็ง ที่เคยใช้วัคซีนสองสายพันธุ์สี่สายพันธุ์ สายพันธุ์หลักคือ สายพันธุ์สิบหกกับสิบแปดนะแล้วก็ถ้าสี่สายพันธุ์สิบหก สิบแปดเป็นหลักแล้วก็สายพันธุ์หกกับแปด ใช่ไหมฮะหรือหรือแปดกับสิบเอ็ด หกกับสิบเอ็ดเออ พวกนี้ เป็นสายพันธุ์ที่ ฝ่ายวิชาการนะครับฝ่ายอนุนี่เขาได้ ประชุมกันมากมายนะครับว่า เก้าสายพันธุ์ ถ้าเก้าสายพันธุ์เนี่ย เข็มเดียว ภูมิภูมิต้านทานภูมิคุ้มกันถึง เก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ นะครับได้รับการยืนยันจาก ท่านอธิบดีกรม ควบคุมโรคซึ่งเป็น อนุ กรรมการเสริมสร้างเกี่ยวกับเรื่องของวัคซีนเนี่ย นะครับซึ่งในอดีตที่ไม่ได้ใช้เก้าสายพันธุ์ก็เพราะว่าราคามันแพง แพงกว่าสองเข็มหรือสองโดสของสองสายพันธุ์ แต่วันนี้เนี่ย มีแนวโน้มราคามันจะลดลงถูกกว่า สองสายพันธุ์สองเข็มรวมกันเพราะสองสายพันธุ์สองเข็มมันต้องฉีดสองเข็ม แต่เก้าสายพันธุ์เนี่ยฉีดหนึ่งเข็มภูมิคุ้มกันแตกต่างกัน สองสายพันธุ์เนี่ยสองเข็มก็ได้ประมาณหกสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าเก้าสายพันธุ์เนี่ย ได้ถึงเก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ เข็มเดียว นะครับถ้าราคามันลดลงมาจริงเนี่ยก็อาจจะได้ใช้
อย่างนี้
ของที่ ที่ ต้องว่าดีกว่านะครับเพราะ ประโยชน์หรือคุณคุณสมบัติความสามารถของเขาเนี่ยมันเก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์นะครับ
นี่คือวัคซีน
ป้องป้องป้องกันมะเร็งปากมดลูก
เอชพีวีใช่ไหมคะ
เอช พี ปากมดลูกของของอายุ ยี่สิบลงมา สิบ สิบ สิบเอ็ดถึงยี่สิบนะครับ สิบเอ็ดก็ฉีดได้ละสิบเอ็ดถึงยี่สิบพวกเราฉีดไม่ได้แล้วมั้ง
จะแนวแนวโน้มเป้าหมายจะได้เริ่มใช้วัคซีนเก้าสายพันธุ์เมื่อไหร่ หรือว่าอยู่ต่อรองราคา
ก็คงจะหมดปีงบประมาณอยู่แล้วคงทันนะมั้ง
ทันปีงบประมาณหน้า
ปีงบประมาณใหม่
จำจำนวนนะคะจำนวนที่จะไปฉีดให้นี่คือจะเป็นล็อตเดิมกลุ่มเดิมหรือเปล่าคะ
ก็ กลุ่มเดิมที่ได้รับไปหนึ่งเข็มแล้วเขาต้องฉีดอีกหนึ่งเข็ม เพราะมันมีสองสายพันธุ์หรือสี่สายพันธุ์คงอยู่ คงอยู่เกือบ เจ็ดแปดแสนก็พอดีกันแล้วสำหรับคนที่รอฉีดใหม่ยังไม่ฉีดใหม่ก็ก็รอนิดนึงก็รอเป็นปีงบประมาณใหม่จะได้เก้าสายพันธุ์ นะครับถ้าไม่มีอะไรผิด
ล็อตแรกกี่คนคะ จะสั่ง
ก็มันใช้งบประมาณเท่ากันน่ะนะงบประมาณเท่ากันถ้าหากว่าเป็นสอง สองโดสมันก็เอาสองรวมเป็นหนึ่งนะครับรวมเป็นหนึ่งเข้าใจไหม สองสายพันธุ์สองสองเข็มรวมกัน กับเป็นหนึ่งโดสของเก้าสายพันธุ์ต้องต้องไอ้เก้าสายพันธุ์ต้องไม่แพงกว่า
งบอันนี้ งบอันนี้จะเป็นของสปชหรือของทางคลค่ะ
เป็นเงินสปสชแต่ คอรเนี่ยเขาเป็นผู้เชี่ยวชาญเป็นอนุกรรมการหรือเป็นกรรมการ ส่งเสริม เสริมสร้างนะครับเสริมสร้างภูมิคุ้มกันของ ของคนของผู้คนครับ
ท่านคะในเรื่องของการฉีดวัคซีนอันเนี้ยค่ะมันจะมีถึงอายุ ยี่สิบ ปีค่ะแต่จะมีผู้หญิงที่เขาอยู่นอกระบบการศึกษาหรือว่าไม่ได้อยู่ในโรงเรียนนะคะเขาร้องเรียนมาว่ามันไม่ได้รับการฉีดเลยเขาไม่สามารถไปฉีดได้เลยไม่รู้ต้องลงทะเบียนที่ไหนแล้วพอไปฉีดก็ไม่มีวัคซีนให้เขาฉีด
ตอนนี้ก็เป็นเป็นคำถามที่ดีที่ที่เดี๋ยวได้มาก็จะให้เขาทำให้เรียบร้อยเข้าประชุมบอร์ดอีกครั้งหนึ่งนะครับ ให้เรียบร้อยเพราะว่ามันอาจจะ บางคนเขาอยากฉีดแต่ไม่ได้ฉีดอะไรเงี้ยนะครับ ผมก็เพิ่งเรียนรู้ เร็วๆนี้
อาจารย์แปลว่าคนที่ฉีดหนึ่งเข็มสองสายพันธุ์ไปแล้วก็คือต้องรับหนึ่งเข็มสองสายพันธุ์ต่อแล้วก็สำหรับเก้าพัน
ใช่ควรจะเป็นอย่างนั้นเพราะสองสายพันธุ์มัน มันยังมีรอไว้อยู่เตรียมไว้ให้
ส่วนเก้าสายพันธุ์ก็คือคนที่ไม่เคยรับ
คนใหม่
ใช่ครับจะเข็มเดียวจบเลย
ก็ต้องฉีดเพิ่มอีก
ถามอีกเรื่องนึงนะคะ
อ่ะพอแล้วมั้ง
อีกเรื่องนึงค่ะท่านมีการเสนอโยกย้ายแต่งตั้งอธิบดีหรือยังคะ
เลี้ยงเลี้ยงไว้บ้าง ยังไม่มี
ยังไม่ได้เสนอเหรอคะท่าน
ยังไม่ยังไม่มีไม่ยังไม่ยังไม่มี
ยังไม่มีโผ
ยังยังไม่มีโผหรือว่ายังไม่หรือท่านยังต้องแก้ใหม่ไหมคะ
ยังไม่มีการโยกย้ายแต่งตั้งไม่มีมติครม.ไม่มีครับยังครับ
จะเข้า
เข้าเมื่อไหร่คะท่าน
ผมไม่ใช่เป็นนายกอ่ะไม่รู้
ท่านเสนอไปเมื่อไหร่คะคาดว่าน่าจะสัปดาห์หน้าไหมคะ
ผมไม่บอกหรอกมันเป็นความลับ
ท่านขอย้อนมาเรื่องแผนกำลังพลอีกนิดนึงอะค่ะ
ครับได้เลย
เห็นบอกว่าตรงนี้แผนกำลังพลที่เราเสนอไปอะมันรองรับกับแผนยุทธศาสตร์ Medical Hub แล้วด้วยหรือเปล่าคะเพราะว่าพอเราไปกระตุ้น Medical Hub แล้วกำลังพลเราจะเพียงพอไหมตรงนี้เรามีการคิดรองรับ
Medical Hub Medical Hub เนี่ยไม่ใช่ว่าเราต้องเพิ่มคนอะไรมากมาย วันนี้เราเป็นหน่วยงานที่ส่งเสริมนะที่ส่งเสริมทำให้มีระเบียบนะมีให้การอนุญาตการควบคุมการลงทุนอะไรต่างๆที่เราจะช่วยเขาได้ยังไงว่าเราไม่ได้ต้องใช้คนมาเยอะในขณะนี้นะอะไรที่ใช้คนใช้ข้าราชการเยอะเราเราพยายามไม่ทำนะเราพยายามเปิดโอกาสให้ให้เขาลงทุนกันได้
เห็นท่านนายกโพสต์ว่า
และวันนี้ก็สิ่งหนึ่งที่ที่เรายังนั่งคิดอยู่บนโต๊ะทำงานนะครับการออกระเบียบกฎเกณฑ์อะไรต่างๆมันยังไม่เรียบร้อยเราก็พยายามเอา outside in พยายามไปดูของจริงว่าทำไงยังไงนี่พยายามสนับสนุนส่งเสริมให้ให้ราชการไปดูข้อเท็จจริงแล้วแล้วจะได้เอาข้อเท็จจริงเหล่านั้นมาปรับแล้วเพื่อมันจะได้วิ่งฉิวเป็นเรือใบต้องลมเลย
คือที่ผ่านมามันมีมองว่าพอไปส่งเสริม Medical Hub อะค่ะมันก็จะดึงกำลังคนออกจากภาครัฐอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ไม่ต้องกลัวเราจะไม่ใช้คนเยอะหรอกนะถ้าคนต้องใช้ไปหลายคนเราค่อยตั้งให้เอาเอาเอาคนแค่นี้แหละไม่เพิ่มอีกแล้วราชการนะ
ค่ะทีนี้แผนกำลังพลนะคะ แปลว่าเพียงพอสำหรับภาครัฐและเอกชนใช่ไหมคะแผนสิบปีที่ทำมา
คือทำให้เขาสะดวกกับการลงทุนไงถ้าเราไปทำซะเองมันไม่ได้หรอกเราเราเป็นผู้ควบคุมเป็น regulator นะเราก็ทำให้เขาทำงานง่ายๆสะดวกปลอดภัยมีศีลธรรมประเพณีวัฒนธรรมเราก็ให้เข้ากันทั้งหมดนะไม่ได้ไปไม่ได้
ท่านครับวราพรบอกว่าอยากให้ท่านช่วยไปตามครม.เรื่องค่าเสี่ยงภัยโควิดหน่อย
ก็
ส่งไปแล้ว ส่งเข้างบกลางไปแล้ว
เอาแต่เรื่องเดียวสิเอาตั้งหลายเรื่องไม่เอาพอแล้ว
ท่านรัฐมนตรีคะไทยรัฐฝากถามสเปคที่จะแต่งตั้ง